เกษตรอำเภอหนองบัวแดงร่วมเปิดงานตลาดนัดอินทผลัม นายสาคร เถินมงคล นายอำเภอหนองบัวแดง เป็นประธานในพิธีเปิดงานตลาดนัดอินทผลัม ทั้งนี้ นางสุทธิพร พรหมวิชัย เกษตรอำเภอหนองบัวแดง ร่วมพิธีเปิดงานในครั้งนี้ และนำเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ทำสวนอินทผลัม ร่วมกันออกร้าน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลไม้ตามฤดูกาลของอำเภอหนองบัวแดง และหาแนวทางด้านการตลาดในช่วงโควิด ณ บริเวณหน้าลานที่ว่าการอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เกษตรอำเภอหนองบัวแดง ลงพื้นที่ติดตามกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านหนองเป็ด นายศักดิ์ชัย เกษปทุม หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร พร้อมด้วยนางสุทธิพร พรหมวิชัย เกษตรอำเภอหนองบัวแดง เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวแดง และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ลงพื้นที่ติดตามและให้คำแนะนำกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนบ้านหนองเป็ดเกษตรศาสตร์อนุสรณ์ ตำบลท่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เกษตรอำเภอหนองบัวแดง ลงพื้นที่สำรวจโรคใบด่างมันสำปะหลัง นางสุทธิพร พรหมวิชัย เกษตรอำเภอหนองบัวแดง มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวแดง ลงพื้นที่สำรวจแปลงมันสำปะหลัง ร่วมกับคณะกรรมการระดับตำบล ณ พื้นที่อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ จากการลงพื้นที่ไม่พบการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน และศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกลุ่มที่ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้ ได้แก่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลบ้านยาง หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านยาง และศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านบัว หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านบัว อำเภอเกษตรสมบูรณ์ สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ส่งเสริมการดำเนินโครงการยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา โดยการให้ความรู้ในการทำนา และแนะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการดำนา ให้กับกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา เพื่อให้กลุ่มยุวเกษตรกรได้เรียนรู้ และซึมซับในวิถีชีวิตของเกษตรกร และนำไปปรับใช้ในการทำการเกษตรต่อไป เกษตรอำเภอภูเขียว ลงพื้นที่สำรวจโรคใบด่างมันสำปะหลัง นางทองวรรณ ลีกอก เกษตรอำเภอภักดีชุมพล รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอภูเขียว มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเขียว พร้อมด้วยคณะกรรมการระดับตำบล ลงพื้นที่สำรวจแปลงมันสำปะหลัง และประชาสัมพันธ์โครงการ พร้อมกับแนะนำวิธีการกำจัดต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่าง ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร ณ พื้นที่ตำบลหนองตูม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เกษตรอำเภอภูเขียว ลงพื้นที่สำรวจแปลงมันสำปะหลัง นางทองวรรณ ลีกอก เกษตรอำเภอภักดีชุมพล รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอภูเขียว พร้อมด้วยนายบุญพร้อมวงศา หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ และนายเสรีพรหมนนท์ เจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงาน ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชัยภูมิ ลงพื้นที่ให้ความรู้ การเข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลัง แบบครอบคลุมพื้นที่ แก่เกษตรกร และแนะนำวิธีการกำจัดต้นมันสำปะหลัง ที่เป็นโรคใบด่าง ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร ณ พื้นที่ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เกษตรอำเภอภูเขียว ตรวจสอบการทำลายพื้นที่พบโรคใบด่างมันสำปะหลัง นางทองวรรณ ลีกอก เกษตรอำเภอภักดีชุมพล รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอภูเขียว มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเขียว ตรวจสอบการทำลายพื้นที่พบโรคใบด่างมันสำปะหลัง ตามหลักวิชาการที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำ ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลัง แบบครอบคลุมพื้นที่ ณ หมู่ที่สอง ตำบลหนองตูม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เกษตรอำเภอคอนสาร ร่วมการอบรม ผลิตผักเศรษฐกิจ สู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ครบวงจร นางสุนันทาแก้งทอง เกษตรอำเภอคอนสาร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยกลุ่มเกษตรกรสมาชิกวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษบ้านโคกนกทา ร่วมการฝึกอบรม ผลิตผักเศรษฐกิจ สู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ครบวงจร ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ที่ทำการวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษบ้านโคกนกทา หมู่หนึ่ง ตำบลดงกลาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เกษตรอำเภอคอนสาร จัดอบรมเกษตรกรผู้นำ ตามโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร นางสุนันทาแก้งทอง เกษตรอำเภอคอนสาร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสาร จัดอบรมเกษตรกรผู้นำ ตามโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมอบรมจำนวน สามสิบ ราย ณ ศาลากลางบ้านหมู่ที่ เจ็ด บ้านห้วยไห ตำบลทุ่งพระ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เกษตรอำเภอคอนสาร ลงพื้นที่สำรวจการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง นางสุนันทาแก้งทอง เกษตรอำเภอคอนสาร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสาร ลงพื้นที่สำรวจการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง ณ บริเวณอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ จากการลงพื้นที่สำรวจไม่พบการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง